คุณผู้ชมครับวันนี้ผมลงมาในพื้นที่บริเวณชุมชนแสนสุขแสนสบายนะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ชาวชุมชนนั้นได้ร้องเรียนไปนะครับว่าชุมชนแห่งนี้นะครับมีการชิงทรัพย์กันบ่อยครั้งมากทีเดียวนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าชาวชุมชนนั้นเริ่มหวาดผวานะครับว่าพวกเขาไม่มีความปลอดภัยในทรัพย์สินนะครับทุกวันเขาจะต้องเดินสัญจรเข้าออกบริเวณซอยนี้เป็นประจำนะครับเดี๋ยวเข้าไปตรวจสอบด้านในพร้อมกับผมครับ
พูดถึงชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานครต้องนึกถึงชุมชนในเขตคลองเตยถือเป็นอภิชุมชนแออัดใหญ่โตเก่าแก่และคลาสสิกที่สุดมาวันนี้คนในชุมชนแสนสบายแสนสุขต้องผวาอีกครั้งเพราะมีจี้ชิงทรัพย์วันเว้นวันเบาหน่อยก็ขโมยทรัพย์สินแม้กลางวันแสกๆก็ไม่เว้น
แล้วตอนที่ คนร้ายเข้าไปเอาถังแก๊สไม่เจอใครเลย
มีคนอยู่แต่เขาอยู่ในห้องครับ
อยู่ในห้อง
ไม่ครับไม่เจอใคร
ลักษณะนี้เหมือนเขามาดู ลาดเลาไว้ก่อนหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลย คือตั้งใจเดินไปหยิบเลย
ตั้งใจครับเพราะบ้านถัดมาทางนี้เข้าออกไป2 ถังแล้ว
เคยโดนไปแล้วเหมือนกัน
โดนไปแล้วเหมือนกันครับ
ต้องบอกว่าซอยนี้นี่ถี่มากเลย
ครับ แล้วก็จะแจ้งเปิดรถเซ็ตรถเพราะมีคนอยู่
ครับ
ในซอยนี้
ตอนนี้เดินไปแล้วใช่ไหม
เดินไปแล้วครับ
เดินไปแล้ว
เดินไปแล้ว
ฮะ
เขาจะเข้าซอยตรงโน้นที่รถจอดอยู่นะ
คือไม่สวมหมวกไม่อะไรด้วย
ครับเนี่ยเข้าไปแล้วครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายมือ
ฮะ
ตรงที่ผมตั้งร้านขาย
เข้าไปแล้ว
นี่ครับกำลังจะ
มีคนอยู่เหมือนกัน
มันนี่ไม่มี
ไม่มี
ครับเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ครับเดี๋ยวออกมาพร้อมถังแก๊ส ปิกนิก2 ถังครับ
ถังแก๊สนี่คืออยู่ใน
อยู่ข้างล่างครับ
เขาเรียกว่าพร้อมที่จะใช้งานหรือเปล่า
ใช้งานครับก็ อุ่นแกงจืดอยู่ครับ
เหมือนคนร้ายนี่ถอด
เขาจะไปปิด ครับ
บิดถอดออก
ปิดหัวแก๊สเสร็จปุ๊บก็ออกหิ้วมาละ2 ถัง
หิ้วมาแล้วตอนนี้หิ้วออกมาแล้ว
ของผมถังหนึ่งของเพื่อนบ้านอีกถังหนึ่ง
อีกถังหนึ่ง
ครับ <laughs> นี่ครับ
ยังจับไม่ได้
จับมาได้ครับ
แล้วก็ซอยนี้ถี่มาก
มี2 ครั้งแล้วครับที่เข้าไปในสองถังนะครับ
สองครั้งแล้ว ครับ
ประมาณ เดือนเดียวกันนะเที่ยวมา
เดือนเดียว
ครับ
ฮะอันนี้ต้องบอกว่าเขาไปขายนี่ได้ถังประมาณเท่าไหร่
ผมตีไว้ประมาณ500 300
ขายได้
ครับ เพราะถังใหม่นี่ปั๊มแก๊สมันทุกวันมันเกือบพันละ
ครับ
ประมาณนั้นครับ
ชุมชนแสนสบายแสนสุขมีผู้พักอาศัยกว่า 1,000 คนใกล้กับชุมชนนภาศัพท์อีกกว่า 200 คนยังไม่รวมประชากรแฝงนับว่าไม่น้อยทีเดียวทำให้การดูแลเรื่องความปลอดภัยอาจไม่ทั่วถึงแม้ผู้นำชุมชนจะติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในชุมชนหวังเพียงว่าจะจับคนร้ายได้บ้างแต่ทุกครั้งก็พลาดเพราะทางหนีมีหลายทาง
ขอบคุณคุณภาสพลโตหอมบุตรนะครับกับช่วงวงจรปิดจับโจรครับ
ใช่ค่ะเป็นพระเอกของงานนี้นะทั้งพี่ภาสพลแล้วก็พี่วงจรปิดนะคะ